แล้วน้ำทำเองมาแล้ววะ
ของบริษัท
อ๋อ
บริษัท
ของบริษัทเด้อ นี่แพ็ค
เออ
แพ็คเท่าใดแล้วนี่
เขาเล่นแล้วมันเป็น
โอ้
หุ้นไง
นั่นเนอะ โอ้ แล้วนี่ขวดเท่าใดนี่ตะไคร้นี่
ไอ้นี่เป็นแพ็ค
แพ็คนะ
โบเราเองนี่เรา 40 บาท
อ๋อ นั่นเนอะ แพ็คที่ 40 บาทนี่เนาะ
นี่ อันนี้มันเป็นน้ำ
ได้ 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 ผมลองกินเลยทีนะ นี่กินเลยนะ ผมกินเลยว่ากินหรอยไม่หรอยนะ เอาเปิดเลย เปิด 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 กินเลย หรอยไม่หรอยจ้ะ อ๋อ โอ้ ใช้ได้เยอะ
นั่นแหละ
โอ้ ผ่าน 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 ผ่าน
บอกอยู่ ยายแหล่โรงงานมันอยู่ในยายแหล่
เวอร์ ผ่านเนาะ
นั่นแหละ มันจะเป็นเหมือนน้ำแบบนี้
เนี่ย ปุย ปุยนั่งเลวโรงงาน นี่ นี่
เออ ผ่านเลย นี่น้ำครับ ท่านผู้ชม นี่มาแลได้นะครับ ท่านผู้ชม นี่น้ำ แพ็คเท่าใดวะกา แพ็ค 40 เออ 40 ถ้าขายเป็นขวด ขวดกี่บาทหรอ แร่ครับ
ถ้าว่าในนี่อัน 40 บาท
นี่น้ำแร่แน่เนาะ น้ำแร่ครับ ท่านผู้ชม นี่มาได้ มาได้ นี่ของว่าก็เตหน้าสถานีรถไฟ หน้าสถานีรถไฟนะครับ เนี่ยร้านขายข้าวกัน ใครได้มาตรงนี้ก็มาได้เลยนะ แต่ตั้งได้กินข้าวกันครับ นี่ข้าวแกง นี่ครับ ข้าวแกง โอ้โห มีข้าวแกงครบเลยนะครับ ท่านผู้ชม มีครบเลยนี่ครับ ข้าวแกง อาหารตามสั่ง กาแฟ นี่ครับ หลายกับ โอ้โห วันหนึ่งเอาประมาณ 20 30 กับ 40 กับ ท่านผู้ชม แล้วก็มีน้ำกันนี่ น้ำกินหรอยนี่ กินแล้วเดียว กินหรอยเปล่า นี่ครับ มาได้ มาติดต่อว่าได้เลยเนาะ ใครสั่งนะว่าเนาะ มาติดต่อได้ มาติดต่อได้
น้ำดื่ม VI
นี่ครับ มาได้เลยนะครับท่านผู้ชม มา
น้ำดื่ม VI
ใครสนใจก็มาสั่งได้จังหวะ มาสั่งได้ ราคาพิเศษ โอเค เราเดินทางเราไป ไปแล้วนั่น
ไปแล้ว
โอเค กลับ กลับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นี่ครับร้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาจากเมืองตรังนะครับ เนี่ย อยู่ในระหว่างทางไปที่เก่านะครับ อยู่แยกนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยร้านว่านะครับ ขายข้าวกัน และก็น้ำดื่มกันนะครับ ท่านผู้ชม ก็เราเดินทางต่อเราไปหาคันเบ็ดอีก วันนี้ว่ามาคันเบ็ดกับไทยวันนี้ ไทยติ๊กต็อกนี่ มาคันเบ็ดไทยติ๊กต็อก ไทยติ๊กต็อก หาคันเบ็ด โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อไป ก็ตอนนี้เรามาถึงร้านญี่ปุ่นแล้ว นี่ครับ นี่คันเบอร์ นี่คันนี้ มาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยได้ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเส้นเอ็นใหม่ เปลี่ยนเส้นใหม่ เส้นเอ็นเดิมก็มันเล็กครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เราก็มาเปลี่ยนเส้นเอ็นใหม่ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้แล้วก็เรามาเปลี่ยนเส้นเอ็นใหม่ โอเค มา